สวัสดีครับ เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ฮะ
<laughs> พวกเราสามคนเช่นเคย กัน
ไอ้นายกันเฟิร์ส
ไป
ไปกันเฟิร์สไป
ไอ้นายไอ้ฮอนไอ้กุย เฮ้ย get out
เดี๋ยวเปลี่ยน
get out
โบ ชา พวกมึงไม่รีบเข้ากันวะ
มาเข้ามา ไอสัตว์
โอ้ย
ไอ้ทีวีแมนคนนี้มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เนอะ
เดี๋ยวก่อนมึงอยู่นิ่งนี่อยู่นิ่งนี่ ไป
ไปสักทีเว้ย
เออ
เออ
อืม อืม
เป็นเกมแนวคล้ายๆเดดเรียวนะครับ
ใช่
แค่
เอ้ยของมันเกิดของมันเกิดไม่ซ้ำกันว่ะของมันสุ่มไม่ซ้ำกันว่ะ
ได้ ได้ครับ
ไอตอนแรกที่กูเล่นมันไม่มีบลูบาร์เลย
อันนี้ของมัน drop อาหารด้วย
เอามาให้หมดเลยเพราะมันอันนี้
ต้องใช้
เดี๋ยวนะคะ
เชื่อมด้วยนะเอ้ยเนี่ยถ่าน พี่เจอถ่าน
เอาใส่เลยใส่ตรงเนี้ยเฟิร์สเนี่ยตรงนี้มันมีไฟอ่ะ
เห็นแล้วพี่เคยเล่นแล้ว
นี่ เคยเล่นใช่ป่ะเออ
เคยเล่น
เกมมันดีไหม
อะไรวะ You can only have one weapon กู สามารถหยิบได้แค่อาวุธเดียว แล้วกูจะทิ้งอันนี้ยังไง
ใช่ มันหยิบได้แค่อาวุธเดียว
พวกกัน พวกกันใครวะ แล้วที่กูเล่นครั้งแรกเนี่ยกูกินอาหารตรงนี้หมดเลยเว้ย
โอ๊ยมาเถอะ
แปะเลยแปะไม่ได้เฮ้ย
น้ำมันโอเคเติมไปทุกคน
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแอปเปิลไม่สุกด้วย
เร็วเหอะ
มาเดี๋ยวกูปรับเครื่องให้
ดึงตรงนี้เพื่อขึ้นนะนี่ดึงตรงนี้
ไอ้ฝั่งเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นซ้าย อันเนี้ยขวา
แต่มึงใหญ่ดึงอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงมึงก็ปล่อยไป แบบนี้มันก็จะลงอย่างนี้มึงก็ค่อยๆอันนี้แล้วกันแบบนี้
ชอบเพลงนะแต่กลัวติดลิขสิทธิ์นะ
ถ้าเกิดมันตกอะ
ชอบเพลงนะแต่กลัวติดลิขสิทธิ์
อะไร
ไอ้นายบอกว่า
ยัง
จ้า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 
ไอ้นายอะชอบ
อะไรกันเรดิโอ
ไปดิ
ก็ลง
เฮ้ยมันลง
ใครเอาลงวะตกแม่งอะ เฮ้อ
เฮ้ย พื้นที่โคตรเล็กน้อยเลย
ถึงแล้ว เอ้ยมุก ไม่ไป
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อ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 ย เลี้ยวขวาหน่อยเจอตรงนั้นพอดี ไอสัตว์ ไอสัตว์เลี้ยวขวาเจอเอ้ยเลี้ยวขวาเจอก่อน
ไป
ขยับไปนิดนึงขยับไปน นึง ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง เฮ้ยเอ้ยเอาเลื่อนลงมาหน่อยนะอย่ากระโดดลงไปนะ อย่ากระโดดลงไปนะ ค่อยๆลงค่อยๆลงลงดิลงลงลงค่อยๆลง
ดึงแรงเลยว่าเฮ้ย
อันนี้มีซอมบี้อยู่ระวัง ค่อยๆลงนะเว้ย
ชอบ เอา <laughs> กระโดดลงเลยอ่ะ
แตก
มีท่าเดินด้วย
เฮ้ยเนี่ยเอาศพไปเผาได้
เผาเลย
แต่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อันนี้อะไรอ่ะ หมอนเป็นที่อะไรเผาได้หรือเปล่า
น่าจะเผาได้นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเชื้อเพลิง
ลองดู
เพลงก็มาทุกรอบเลยนะ
เผาได้เผาได้เผาได้ อันนี้น้ำมันใช่ไหมข้างขวานี่คือน้ำมันใช่ไหม
ไม่รู้ เฮ้ยเจอ
นี่คือ
น่าจะใช่แหละ
รัง
แล้วมีทิศด้วยโอ้โหเกมดีจัด
ไม่กินก่อนดี กว่า
The fuck you
อันนี้
กู
mean
คืออะไรอ่ะ
กินหน่อยดีกว่า
ไม่รู้อะ
แอนวิล ไอไมค์ครับเลย
ไม่ครับ
ถังเปล่างั้นก็โยนทิ้งไป
The fuck you mean นะอ๋อ
บันไดอันนี้ก็โยนทิ้งไป อันนี้ไอ้บันไดน่าบันไดเหมือนจะใช้ได้นะ
เดี๋ยวมา
เอาไว้ใช้เฉพาะตอนที่จะขึ้น อาหารมีอาหารข้างบนเอาไป ขนมปังกินแม่มเลย
<laughs> เฟิร์สเร็วๆสิเอ้ย
กูโยนของให้อยู่เนี่ย
The fuck you mean โยนของ ของไม่ได้ The fuck you mean นะอ๋อ
เดี๋ยวบางอันใช้ได้กูโยนของไปก่อน <laughs> เจอใบพัด กูเจอใบพัดเครื่องบิน
โทโมฮัก
กูเจอใบพัดเครื่องบิน
<laughs>
มะเขือเทศ
ของนี้จากว่าเฮ้ย The fuck you mean นะอ๋อ
ไอ้เหี้ยมีแผ่นไม้อ่ะ มันมีแผ่นไม้เลยอ่ะแผ่นไม้หาย
พอได้แล้วมั้ง
กูเจอแฉลงอ่ะ
แวะนี่นะชั่วโมงหนึ่งวันนะโอ้โห
น่าจะไม่มีอะไรละป่ะ เอาของมาแปะไว้ก่อน
The fuck you mean นะอ่า
เนี่ยกล่องเอามาเผาได้บันไดก็เอามาแปะได้ เฮ้ยของร่วงเนี่ย
เอาเหล็กไปเผากันครับผม อ่ะเผาเลย เหล็กอะไรเผาได้ไหม
วัดฟัก
อันนี้ เผาไปสิ เผาไม่ได้ แปะไว้เผื่อจะเพิ่มความเร็ว
กินแม่มเลย กินแม่ม การ พร้อมเดินทางยัง เออว่ะแล้วฮูกกันทำอะไรได้วะเพิ่งเคยเห็น
ไปเถอะ
ใช้ได้เฉพาะลูกโป่งโอเค
จับ จับ
กี่เมตร กี่เมตรอะ เราอยู่ที่ทิศตะวัน ทิศ ตะวัน ทิศใต้เอ๊ะทิศตะวันออกเฉียงใต้ปะ หรือไม่ใช่วะ ลงลงลง มีแค่ซอมบี้ตัวเดียวไม่เอาหรอกมีแค่ซอมบี้ตัวเดียวไม่เอาหรอก
มาดิ อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ค่อยมีอะไร เพลงแม่งโคตรสนุกเลย เฮ้ย
<laughs>
ฮ่า
ซอมบี้เลยล่ะ
เฮ้ยบ้านสองหลังเลย
ซอมบี้ซอมบี้
ใช่ไงถึงเลี้ยวมาไง
ทุงทุงทุงเกิน
ทุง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 ตาทุง
ลงครับผม
เอ้า
ลง
เอาตายเหรอ เอ้า
เอา
เชี่ย
เป็นไรเป็นไรตายอีกอะ
ตายเหรอ กระโดดลง
แล้วใครสั่งใครสอนให้กระโดดลงหลายสัตว์
เอ้ากูไม่รู้
ก็บอกอยู่แล้วว่าอย่ากระโดดลงอย่ากระโดดลง แล้วช่วยเพื่อนไม่ได้ด้วย
เออช่วยไม่ได้ด้วย
หน้าคนโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
เฮียกูไม่รู้
เรียบร้อยการทำความผิดพลาดสุดใหญ่หลวง โอเคเต็ม เปิดประตู
ซอมบี้หลายตัวด้วย
อุ้ยของเยอะของเยอะ
ใครวะใครวะแม่งหน้าหล่อชิบหายเลย
ไหนลองชุบดิเนี่ยกูเพิ่งอันนี้เนี่ย ชุบดิ
ตาย โอ้ไอของเยอะจัดเลยมีคมไฟด้วย
เฮ้ยโชคดีโชค
มึงลองชุบดิมันชุบได้ปะ มันเพิ่งขึ้นอ่ะ
ขึ้นอะไร
ขึ้นแล้วคุณตายอ่ะคุณเสียชีวิตอ่ะ
อ่ะตายก็ตายก็คือตายเลย หัวล้านนั่นน่ะ ไอการตายแล้วตายของจริงอะ
ใช่
54 Robux ไอ้เหี้ย ไม่รู้
โอ้ยไอกัน หยิบจากของที่มัน เน็บไปดีกว่า
อะไรวะ
ทะเลก็มีว่ะ
วันที่42แม้ว่าสัตว์ก็หายไป
นี่อะไรวะเนี่ยคนเล่น3,600
เอาอาวุธออกไปเถอะ
หนักรถเหรอ
มันทำมันเป็นกลัวมันกวนเรามากพอเราจะกดอะไรมันก็ขึ้นมาบอกว่าคุณมีได้แค่อาวุธเดียวนะ เอามันออกไปดิ เอาออกไม่ได้เนี่ยใครมาติดวะเฮ้ย
กูเจอเกมเลย
ไม่รู้ไอ้การโตไอ้การกับโตตัวติด
โอ้ยโคตรได้เรียวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เอามาติดแม่ง
แต่อันนี้เป็นน้ำเลียว
เอามาติดโค stupid เลย
น้ำเดียว
ถ่ายคลิปใหม่ไหม
ไม่ อัดแล้ว
อัดอยู่เนี่ย
แล้ว ก็หยุดอัดแล้วก็ถ่ายใหม่
น่ะ อัดไปเลย
ไอ้นายกูได้ของมาอีกเพิ่มเลย
ได้ของมาเพิ่มมานะ ได้อะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของเผา
อ่าฮะ
แล้วก็มี
ไปเจอน้ำไปเจอแมปที่มันเป็นเรือไหม
หาได้ทุกเกมฮะ
60 Robux เพิ่มกระเป๋าอีก
โอ้ยไม่เอา
หาได้ทุกเกมอ่ะ
เล่นแม่งทุกเกมแล้วตอนนี้
เอาศพซอมบี้มาไหมวะ
เอามาเผา
เฟิร์สเนี่ย
ได้อาหารมาเพิ่มโอ้ หมวกไอ้ถังขยะ
ถังขยะ
เนาะ
ขออะไรอย่าติดลิขสิทธิ์นะ แมนเกมที่จะติดลิขสิทธิ์ไปด้วย ถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์เท่ากับเกมนี้ติดลิขสิทธิ์ไปด้วย
โอ้มีน้ำกับรถไฟเฮีย
ฮะ
เดี๋ยว
มันมีทุกอย่างอะแหละ
มันมีน้ำกับรถไฟสองอย่างในแบบเดียวกันเลย
แค่ทุกอย่างนะมันก๊อปมาจากอดัตตี้ทิป เอาจริงๆเลยทุกอย่างนะกอบอนาติทิปหมดเลย
แล้วมึงไม่เล่นนะทิป แล้วมึงไม่เล่นนะทิป
ฮะ
แบบหลักคืออะไรที่เนี่ยนะ
แล้วมึงไม่เล่นนะทิป
ใช่ไม่เลย
ไปนะกูลาล่วง
เพราะมันไม่ใช่เกมกอล์ฟ
ก็ใช่ไม่ใช่เกมกอล์ฟ
ขาด เดียวเกมกอล์ฟมึงยังไม่เล่นเลย
เกมกอล์ฟหน่อย
ไอเดนทาวเวอร์ดิเฟนอะ
ทำไมมันนี่ละ
มึงยังไม่เล่นเลย
เทรดเหลียวทาวเวอร์ดีเฟนส์ งงวะ
เดนเดียวปกติเกมกอล์ฟยังเล่นเลย
เกมนี้กูอยากรู้จริงว่าจุดจบมันเป็นยังไงวะ
ของใครมันดี เออว่ะ แต่เรามาไกลเกินแล้วเลย น้ำมันเยอะ
แขนกู
บ้านข้างหน้าไม่บ้านเลย
ไปเจอ ที่คุณเล่นเฮ้ย
หยุดดิ
มีเรือกับรถไฟ สองอย่างเลย
เจออะไรมันอะ
ลงไปดิ
ไม่น่าตายเลยเฮียกูก็ไม่รู้ไอ้สัส
กูเตือนไปแล้วว่า
กูก็ว่าไอ้เฟิร์สบอกอยู่นะเว้ย
กูไม่รู้อ่ะ
ซอมบี้ชุกชุมเลยตรง
ทำไม
กูรู้ว่าเฟิร์สเตือนไงกูก็คิดว่าระยะนั้นมันกระโดดได้แล้ว
นี้
ก็ไม่รู้มันระยะไหน
ระยะที่ใกล้จะแตะพื้นอ่ะก็พอแล้ว
มีคาร์ดด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกล้วย
แต่ตอนนี้รัตติทิปไม่ดังอ่ะ
โดนซื้อเกมไง พบกัน
เออ โดนดูดิกซื้อไปแล้ว
เอาไปเผาให้หมดทุกอย่างเลย
เอาดิกไปเผานะ
ใช่ <laughs> ใช่แล้วก็ซอมบี้ไปเผาด้วย แล้วก็ซอมบี้ไปเผา
เผาเองอะ
ไม่รู้ว่าเผาออกไหม
ปุ่มปิดเพลงจะกดปล่อยเมาส์ไว้ตรงไหนก่อน ให้กดปล่อยเมาส์ตรงไหนก่อนไปปิดเพลงก็ปิดไม่ได้นะ
แล้วมันนี่มันเผาไม่ได้วะ อันอื่นแม่งเผาได้แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเผาไม่ได้
กดปิดไม่ได้เลยนะ แล้วปิดเสียงเกมเลยนะ
อันอื่นเผาไม่ได้แต่เอ้ยอันนี้อันอื่นเผาได้แต่ไอ้เหี้ยนี่เผาไม่ได้ What the fuck เดี๋ยวเราต้องไปดาวเทียมก่อน
ก็ใช่ไปดาวเทียมก่อน
เฮ้ย พวกกัน
เออว่ะถ้าลองฮุกกันมันจะได้ไหมวะ
เดี๋ยวนะกู
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาลงมา เอาลงมานุ่ม เออ
เฮ้ย โอ้
อุ้ย เฮ้ย
โอ้
อ่ะรอดซะด้วย <laughs> รอดซะด้วย
โอ้
ตกลงมาได้ไงอะ
มันไม่ได้สูงมาก
มันไม่ได้สูงแล้วทำไมการตาย
ก็นั้นมันสูง มันสูง มันสูงเต็มพอดีไง
มันเป็นที่หายากหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ ตอนที่กูเล่นครั้งนั้นกูไม่เคยเจอเลย
ไม่กล้องเป็นอย่างงี้วะ
เฮ้ย พูดดี
ไม่เคยเจอจริงๆอ่ะ ประตูเปิดไม่ได้
เชี่ยมีมีดด้วย
ๆ ไม่คือเฟิร์สไม่เข้าใจที่เราหมายถึงนะ
อะไรอ่ะ
ตายเหรอ
ไม่มี bandage โว้ย
เออ ตายไปอีกคนนึงแล้วเหรอ
เฮ้ยเกมอย่าสมจริงอย่าสมจริงเกินฮัลโหล
แล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้านะครับผมว่าผมตาย
ตายตาย ตายด้วย ตาย ตาย ตาย
อ่า